ขออนุญาตแขกผู้มีเกียรติวางช้อนวางส้อมลงสักครู่เดียว และส่งเสียงปรบมือดัง ๆ นะคะ ต้อนรับคู่บ่าวสาวของเราค่ะ
มาขอลูกสะใภ้ค่ะ
ค่ะมาขอลูกสะใภ้บ้านไหนคะ
บ้านนาเดิมค่ะ
บ้านนาเดิม ใช่ไหมคะแม่จ๋าแม่อยู่บ้านนาเดิมถูกต้องนะคะ ค่ะ วันนี้ป้าพรเอาลูกเขยคนนี้มาให้ ลูกเขยคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้รูปหล่อนิสัยดีหน้าที่การงานก็ด
ค่ะ อีืม รูปหล่อนิสัยดีหน้าที่การงานด
ใชี่
มีอะไรไม่ดีมีบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
รักครับ
And still you're here,
รักพลอยครับ
And still you're here, still you're here.
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างในระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็คือเบลแสดงให้เห็นว่าเอ่อเขาจริงจังกับพลอย แล้วก็อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับพลอย แล้วก็สร้างครอบครัวไปด้วยกันค่ะ